เสือครับคุณผู้ชมไหนวะ
เสือเบงกอล อังกอร์
เบงกอ
เออเบงกอร์
เฮ้ยเงาเองอะไอติมออกหน่อยเงาเองมันติดอะเออ
เสืออยู่ไหนลูก
เสืออยู่ไหน
เดี๋ยวมันเรียกแมว
เนี่ย
แมวก็เสือ
เสืออยู่ไหนอะ
เสือ
ไหนอะ เสือเพื่อนเสือ
นก
โคเสียเบกอ เขตสัตว์เขตเสือมังกร
ไม่เห็นสักตัว ไม่เห็นสักตัวอยู่ฝั่งนี้เปล่า อยู่ฝั่งนู้นอะอยู่แสบนู้นอะ มันอัด
โอ้อยู่ไหนเนี่ยอยากเห็นแล้วอ่ะ
โซนอันตราย
มีโชว์มวยอ่ะ
โอ้ยแม่ง โอ้ช้าจนแบบ
ไม่มีสิงโตเอ้ยไม่มีเสือ เฮ้ย
ไหนอะ
มี อยู่ตรงน้ำอยู่ตรงน้ำตรงน้ำ
ไหนมีควาย
ต้นไม้บังหมดเลย
ตรงน้ำอยู่ตรงน้ำ
เฮ้ยเสือ เสืออยู่ตรงน้ำเมื่อกี้
อังกอร์
ว้าวว้าว
ญาติ
ว้าวเสือ
อุ้ยเสือตัว
ญาติแมวญาติแมว
โอ้ย
ลองแมวไม่ได้แมวแมว
เสือ
ญาติแมวญาติแมว
ว้าว
ญาติแมว
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
ใหญ่กว่าสิงโตอีกไอ้เหี้ย
ใหญ่กว่าสิงโตอีก ว้าว ว้าว ว้าว
นี่มันแช่น้ำด้วย
เราเดินแล้วผ่านไป1 นาทีแล้ว ไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้อด
เออเห็นได้แค่นิดเดียวเอง
คิดว่า
เดียวอ่ะ
ไม่น่าตรงนั้นน่ะ
คือญาติมันคือลูกของนกพยาง ไอตัวเมื่อกี้ที่เราเจอกัน
รถเสียกรุณาโรแตไอ้ยกดแตรไม่ใช่โดดแตร
โดดเตะ
กดแตร ว้าวสุดนก โอ้สัตว์ไปไหนหมดเนี่ย
ไม่เสือตัว เสือดาวเปล่าเสือดาว
ตรงนี้อ้ำทำอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีคนอ่ะ
ตอนนี้ยัง
คนตายไปแล้วเหรอ
จิโม่หรือสัตว์เลยนะคะ
ตอนนี้ครับรับชมกันต่อได้เลย
หมีเป้าหมีกิตลี่
เราจะผ่านไปดูสัตว์อันตรายมากครับ
หมีกิตลี่
โอ้ยตัวใหญ่มาก
อะไรเหรอ
มันยังมาทุกที่อ่ะ
โอ้
โอ้น้องตัวนี้มันมาทุกที่เลย เสืออีกแล้ว โอ้เราจะได้ลุ้นระทึกกับมัน
มันเป็นป้ายมันเป็นป้ายเอ้ยดูดิ
อ่า
เด็ดเลยเด็ด
อ๋อ
วอวนกดำนกดำ
โอ้ได้ดูนกอันนี้มันสีแค่เสือไม่เหรอได้ดูนกได้ไง
มีผลไม้ด้วยดี
ได้ดูนกได้ไงได้ดูนกได้ไง
เด็ด
อ๋อ
ต้นมะขาม
อยากดูเสือไม่ได้ไม่ใช่ดูนก
ต้นอะไรนี่แหละ
ว้าว
มันคล้ายๆมะขามอ่ะ
นกมาทุกที่นะ
ใช่ใช่ใช่
นกเจอนกอ่ะที่แม่ตอนจิ
มันมีลูกกี้ นกกระยาง
เพราะว่ามันไม่หนีหรอก
คือนกยางห้องนั่นไงเสือ
เหรอวะ
เสือ เสือ มีนอนท่อนไม้ด้วย เต็มเลย เต็มเลยอะมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาทีดูเดือดมาแล้ว
ตรงนี้มีแต่นกนะจ๊ะ
มีเสือนอนด้วยเสือนอนต้นไม้ เสือคือแมว เสือคือแมวแมวที่บ้านเรามี3 ตัว ไหนว่าต้องตาย ไหนต้องตาย
งูนกตาย
น่าจะโดนสิงโตเสือ
โดนสิงโตขย้ำไม่เสือขย้ำ
เนื้อเสือขย้ำ
ไอ้ตีคือนก
น่าสงสาร
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วห้ามเจ็บ
น่าสงสาร
เอาตายแล้วเจ็บเลย
ประตูอัตโน
ประตูอัตโนมัติเราสักครู่
รอสักครู่
มันอยู่นี่เหมือนอยู่ในทุน
เสร็จแล้วเหรอ
เอ้ย
เสร็จแล้วมั้ง
ตัว
มันอยู่ในที่ไอ้ Jurassic World เลยเนี่ยประตูเนี่ยมันเหมือนอยู่ใน Jurassic World เลย
นั่นไงใหม่เยอะ
โอ้
แล้ว
โอ้ นกน่ารัก
มันอยู่ในจูไอ้
ขึ้นทางเดิม
Jurassic World
ไม่ทางเดิมไม่ใช่ทางเดิมไม่เป็นแบบนี้
Jurassic World มัน Jurassic World เลยเนี่ย Jurassic World เฮ้ย
ทางเดิมทางเดิมเนี่ย
ทำนะ ทำเดิม
ทางเดิมไปทางนู้น
ทำเดิม
ทางเดิมของเรามาจากทางนู้นแต่ว่าอายะขึ้นทางใหม่
ใช่แล้วฮิปโป
ตอนนั้นเราไม่เจอฮิปโป
โอ
เราเห็น
้
ใช่เห็นแต่เรายังอุ๊ย
ฮะ
โอ้ยตัวโคตรใหญ่
โอ้ไง
เนี่ย
ในน้ำอ่ะ น่า
ตรงนี้ที่